มาเพื่อนๆ อันนี้ว่าทำอะไรเอ่ย โอ้ ความร้อนมาจะทำไม่นั่นเลยเนาะ ทำไม่นั่นเข้ากล้องเลย อันนี้คือเราต้มน้ำร้อน ผสมเกลือ ผสมน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่น้ำส้ม ปรุงแล้วชิมดูก่อนนะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆลองทายสิว่าผมทำอะไร <laughs> ให้ทายดู นี่ จะได้น้ำที่เหลืองนี่เป็นน้ำตาลทรายแดงเพื่อน ใส่น้ำส้มสายชูด้วย แล้วก็ชิมดูก่อนนะเพื่อนๆว่ามันอร่อยไหม เป็นน้ำเชื่อม อันนี้เราจะเอาไปทำกระเทียมโทนดองครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกระเทียมโทนดองกันเนาะ อ้าวเพื่อนๆลองทายซินี่คืออะไร นี่คือกระเทียมโทนครับเพื่อนๆ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างเกลือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เทียมโทนลูกใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ นี่เห็นไหมลูกใหญ่ๆขาวสวยเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆนี่ให้ดู นี่แกะเองเลยนะครับ แต่แกะมันเหนื่อยตอนแกะนั่นแหละครับเพื่อนๆ ถ้าจะแกะให้มันง่ายหน่อยก็คือต้องเอาไปแช่น้ำนะครับ เพื่อนๆ แช่น้ำค้างคืนเลยนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ค้างคืนคืนหนึ่งกับเกือบเกือบครึ่งวันน่ะนะครับ กว่าจะมาเป็นลักษณะนี้ได้ก็ใช้เวลาพอควรนะครับ กว่าจะทำเสร็จก็นานหน่อย อันนี้คือกระปุกครับเพื่อนๆกระปุกที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่แห้งนะครับ แห้งเลยเอาไว้จะใส่กระเทียมดองเพื่อนๆ นี่เอาไว้ใส่กระเทียมดอง นี่เอาไว้ใส่กระเทียมดอง ส่วนน้ำปรุงน้ำเชื่อมนะครับ ก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้เอาไปต้มสุกเลยนะเพื่อนๆ เอาไปต้มสุกทำเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ส่วนผสมก็มีใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ ผมปรุงรสให้มันได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ จะน้ำตาลอะไรก็เพื่อนๆก็ใส่ก็จะสะดวกใส่น้ำตาลไหนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ อันนี้ใส่น้ำตาลทรายแดงนะเพื่อนๆ ต้มเสร็จเรียบร้อยจนน้ำเย็นน่ะ ปล่อยให้น้ำจนเย็นนะเพื่อนๆ ปล่อยให้น้ำจนเย็นแล้วค่อยเอาไปปรุงนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปรุงใส่ให้ดูนะครับเพื่อนๆ อ้าวเพื่อนๆ นี่กระปุกที่ล้างแล้วนะครับ ก็จะเอากระเทียมโทนมาใส่ เอาใส่เข้าไป เทียมโทนก็เอาไปวางให้มันล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำให้มันแห้งนะครับเพื่อนๆให้มันแห้ง แล้วก็ใส่เป็นกระปุกเข้าไป นี่ เอาใส่ประมาณนี้แหละใส่ประมาณนี้เพื่อน อันนี้เราเผื่อเติมน้ำให้มันเต็ม นะครับเติมน้ำให้มันเต็มส่วนใครอยากจะเติมน้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งอันนี้ใช้ไป เมื่อก่อนแล้วใช้ก่อนไปนั้นนะครับอันนี้ก็ใช้ดองกระเทียมโทนนั่นแหละนะครับก็ ยังทานไม่หมดเลยเพื่อนๆอันนี้ก็เอามาทำให้เพื่อนๆให้ดู นะครับถ้าอยากใส่น้ำผึ้งก็เอาน้ำผึ้งมาใส่ น้ำผึ้งก็อยู่ประมาณขวดละร้อยห้าสิบกว่าบาทร้อยหกสิบบาทนะครับ อันนี้เราก็เผื่อใส่น้ำตาลเนาะเพื่อนๆใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อมเออใส่พูดใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อมที่ผม ทำให้ดูนั่นแหละแล้วก็เทใส่เข้าไป อ่ะเทใส่เข้าไปเอาจะไม่ให้ดูตอนเทหรอกกลัวมันหกแล้วมันกลัวจะมันนั่นไป นี่ เอาน้ำให้มันท่วมนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็เผื่อใส่น้ำผึ้งเข้าไป แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ อันนี้ก็นี่อีกกระปุกหนึ่งหลายกระปุกครับ ตะกร้ามันใหญ่เนี่ย <laughs> ใช้หลายกระปุกเลยเอาไว้ดอง แล้วก็เผื่อจะได้ ทำเป็นดองเป็น ทำเป็นของฝาก ทำเป็นของฝากรักใครชอบใครก็ ฝากไปให้คนนั้นไปทำเป็นของฝากกระเทียมดองก็โลละ เท่าไหร่ล่ะก็แล้วแต่เนาะบอกราคาไม่ได้แล้วแต่บางเจ้าเขาขายก็ไปถามดูกระเทียมโทน นะครับผม อันนี้ก็จะบรรจุอีก ใส่ ตามธรรมดาถ้าดองใส่ขวดโหลจะเป็นขวดโหลแก้วมันจะดีนะเพื่อนๆอันนี้ของผมทำกินเองก็ ไม่ใส่หรอกขวดโหลแก้วเพราะว่ามันขวดโหลแก้วมันหาลำบากและอีกอย่างมันแพงด้วย นะครับผมมันก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็เอาขวดพลาสติกที่เราซื้อขนมซื้ออะไรมาที่เป็นขวดนั่นแหละ เราก็เก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็เอามาเอาไว้ใช้ทำประโยชน์ได้ นะครับอันนี้ก็ที่ซื้อขนมซื้ออะไรมานั่นแหละเป็นกระปุกเนี้ย เอาใส่น้ำเชื่อมเข้าไปเพื่อนๆอันนี้ก็เทน้ำเชื่อมเข้าไปอีก น้ำเชื่อมที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เอาประมาณนี้แหละ เนี่ยแต่ก็เผื่อไว้ใส่น้ำผึ้งด้วย มันจะไม่ให้เต็มนะครับผมแล้วก็เอาอันนี้มากรอกต่อ นะครับอันนี้เอามากรอกต่ออีก อ้าวอันนี้ก็คงจะพอดีแหละ เอาใส่เข้าไปเอามือจับนั่นแหละ เอามือจับนั่นแหละมันสะดวกดี นะครับผมทำตามสะดวกทำตามภูมิปัญญาเรานี่แหละ ไม่ต้องไป ใส่ถุงหมอกถุงมือ เอาแบ่งไปใส่ตัวนั้นหน่อยตัวนี้หน่อยก็คงจะได้สามกระปุกแหละเอา เอาใส่นี้อีกหน่อยเอาใส่นี้อีกหน่อยเอา ใส่ให้มันได้สามกระปุกเนาะได้สามกระปุกพ่วงเอ่อเพื่อน สามกระปุกนี้โลหนึ่ง นี่ก็โลหนึ่งแต่ก่อนแกะก่อนที่จะแกะแบบนี้ก็ต้องเอาไปแช่ข้ามคืนก่อนเพราะไม่งั้นแกะยากมันแน่น นะครับมันแน่นเปลือกไอ้กระเทียมโทนมันแน่นเวลาแกะลำบากมากต้องใช้ความอดทนนะ เออต้องใช้ความอดทน เผื่อเราอยากกินอยาก นั่นเราก็เอามากินเอามาทานได้นะเพื่อนๆเอาใส่น้ำเชื่อมเข้าไป ใส่น้ำเชื่อมปรุงรสเข้าไปปรุงรสก็ไม่มี อะไรที่มันยากเลยเพื่อนๆก็ใส่น้ำส้ม แล้วก็ใส่เกลือ นะครับใส่ตามส่วนผสมที่เราอยากจะใส่นั่นแหละ แล้วก็ ใส่แล้วปรุงแล้วเราก็ชิมก่อน ถ้าอยากได้หวานก็ใส่หวานเข้าไปถ้าอยากได้ ไม่อยากได้หวานเราก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆอันนี้น้ำน้ำน้ำเชื่อมยังเหลือเลยเพื่อนๆน้ำเชื่อมเหลือเยอะเลย เพราะว่ากะทำแล้วทำให้มันเสร็จเรียบร้อยไม่ไม่ต้องมานั่นอีก ไม่ต้องมา เอ่อทำอีกเอาเติมอีกหน่อยที่เสียดาย เสียดายก็แช่ไว้เป็นเดือนนั่นแหละกว่าจะได้กิน รอให้น้ำเอ่อรอให้กระเทียมมันออกรสชาติ นะครับผมนี่น้ำผึ้ง เอาใส่ไปเลย เพราะว่าถ้าใส่ช่วงน้ำร้อนๆเนี่ยน้ำผึ้งมันอาจจะเสียประโยชน์ได้เราก็เลยเอา วางน้ำเชื่อมให้มันเย็นแล้วค่อยใส่น้ำผึ้งเข้าไป นะครับน้ำผึ้ง เราก็เอาตามส่วนที่เราชอบไปเลยน้ำผึ้งอ้าวน้ำผึ้งนี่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 ใส่เข้าไป นี่พอปริมๆแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ปริมๆ เอาใส่ไปอีก นะ แล้วพอมันเป็นเราตักกินถ้าเกิดมันจืดมันอะไรไปเราก็เติมเข้าไปใส่ได้เติมเข้าไปใส่ได้เราไม่จำเป็นจะต้องว่าจัดกะกะเกณฑ์ว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้นะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยเนี่ย เนี่ยผมใส่ให้ดูเนี่ยอย่างนี้ เนี่ยเอา เห็นไหมเพื่อนๆเอาบัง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 เอาบัง เอาเห็นไหมล่ะเห็นไหมเอา นี่ เนี่ยเทอย่างนี้เลยนี่ เทเข้าไปน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่เทเข้าไป จะเป็นกระเทียมดองน้ำผึ้ง นะครับผมถ้าใครอยากทำทานก็ ทำเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับผม ปิดฝาไว้ให้สนิท นะครับแล้วค่อยมา รับประทานพอได้เดือนหนึ่งก็รับประทานได้แล้วนะครับเพื่อนๆ นะเอาเอา ของดีๆนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผม นี่ของดีอยากทำ ขายอยากทำให้นั่นก็ได้อยากทำขายหรืออยากทำกินเองก็ได้เพื่อนๆนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยก็รอปิดฝาอย่างเดียว ปิดฝาแล้วก็รอรับประทานนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามบนบนคนสู้ชีวิตด้วยครับ ทำกินเองนะครับผมเพราะว่า อันนี้มันเป็นกระเทียมเป็นยาอายุวัฒนะนะครับผมช่วย เอ่อ เอ่อเอ่อมีคุณประโยชน์หลายอย่างไม่ต้องไปโฆษณาหรอกเนาะเพราะเพื่อนๆก็คงจะรู้แหละว่าคุณประโยชน์ของมันขนาดโควิดยังเอาอยู่นะครับกระเทียม นะครับผมอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมอยากทำกินก็ ไม่ห่วงห้ามครับผมครับสวัสดีครับ ให้ดูชัดๆหน่อย เหนียว แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆกระเทียมโทนดอง ครับเพื่อนๆใครอยากจะดองกินก็กินเลยนะดองกินเองเลยนะครับผมกระเทียมโทนดอง นะครับ นี่เป็นยาอายุวัฒนะนะครับเพื่อนๆใครอยากทำกินก็ทำเลยทำไม่ยากนะครับผมแค่นี้แหละครับ